ทำไมช่วงนี้รู้สึกปวดท้องบ่อยจังเจ็บตรงกลางท้องเหมือนแสบร้อนบางทีก็ขึ้นไส้รู้สึกอุดอัดท้องด้วยอาการแบบนี้เรียกว่าโรคกระเพาะอักเสบเป็นภาวะที่เยื่อบุกรกะเพาะอาหารของเราเกิดการอักเสบบวมแดงโรคที่ไม่ร้ายแรงนะคะจะเกิดขึ้นได้บ่อยโดยเฉพาะในวัยทำงานเลยค่ะสาเหตุหลักที่พบได้บ่อยนะคะ1ทานอาหารไม่ตรงเวลา2เครียดสะสม3ดื่มแอลกอฮอล์และสุบหรี่ 4. การใช้ยาแก้ปวดกลุ่มเอนไซม์เป็นเวล,ลานาน,าน5การติดเชื้อแบคทีเรีย Helicobacter pylori ค่ะและอาการ,รที่สังเกตได้มีดังนี้ค่ะ ปวดจุกแสบร้อนตรงกลางท้องหรือใต้ลิ้นปีขึ้นไส้อาเจียนเบื่ออาหารท้องอืดซึ่งอาการจะมักแย่ลงนะคะตอนท้องว่างค่ะสําหรับการดูแลรักษานะคะ 1. ปรับพฤติกรรมการกินของเราหลีกเลี่ยงการทานอาหารรสเผ็ดจัดของทอดแอลกอฮอล์สอทานอาหารให้ตรงเวลา 3. ามให้ยารักษาลดกดจากแพทย์แนะนํานะคะ4หากติดเชื้อแบคทีเรียเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไลส์จะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อจากแพทย์5ลดความเครียดและพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ สังเกตตัวเองหามีอาการแบบนี้อย่านิ่งนอนใจรีบไปพบแพทย์กันนะคะอาเจียนออกมาเป็นเลือดดำหรือแดงมีอาการปวดท้องรุนแรงหรือมีภาวะช็อกค,ค่ะถ้าเริ่มปวดปบ่อยๆอย่ารอให้ปวดเรื้อรังนะคะมาปรวจให้ชัดที่ i n นทั c เมดิค care ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไ like, ลค์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ